อันนี้เขาเรียกเลื่อยใบตองเหรอคะ
เออเลื่อยใบตอง
อืม
ใบไม่ค่อยสวยลมมันพัดนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปทำคลิปตัวอย่าง เดี๋ยวโรงเรียนเขาเตรียมให้เองในตัวของที่จะสอนผู้สูงอายุ
เปลี่ยนขึ้นเยอะเลยต้นส้ม
ใช่ เตียนขึ้นเยอะเลยค่ะ โล่งขึ้นเยอะ
ใกล้จะเป็นลูกแล้วนะ
อา
สองปี
อืม สองปีแล้ว
ต้นนี้ไอ้ไอ้เถาไอ้นี้เลยมันขึ้นนั่นอยู่นั่นนะ
อืม
ต้องได้เอาออก
มันก็เลยไม่โต
เถาวัลย์ขึ้นพันเต็มหมดเลยแม่ไม่มีเวลาออกมาดูแล อันนี้มันใช้ได้บ้างเนาะ
ใช้ได้บ้างค่ะ ใช้ได้บ้าง เดี๋ยว ลูกทำเป็น
เล็กๆ
ใช่ ๆ น่าจะได้อยู่แม่อันนั้น เยอะแยะแล้วค่ะ
พอเลื่อยเสร็จทีนี้เขาก็จะพับ
อืม
เขาก็จะเอาอันที่มันไม่ค่อยขาดเนี่ย รองข้างล่าง
รองข้างล่าง อันนี้
ตอนเด็กๆไม่ก็ทำประจำเพราะว่าต้องตัดใบกล้วยให้
อ๋อต้องตัดไป
ทวดทำเหนียวห่อกล้วยให้ขาย
อืม
เอาไปขายโรงเรียนลูก
เออ เมื่อก่อนเราก็ต้องปลูกกล้วยเยอะเหมือนกันนี่แม่
ปลูกก็ก่อนกล้วยเยอะข้าวเหนียวเยอะมะพร้าวเยอะ
วัตถุดิบ
ตลาดน้อย
วัตถุดิบเตรียมเอง
วัตถุดิบ เองทั้งหมดเลยใช้แต่ ที่ไม่ใช่วัตถุดิบที่สร้างเองก็คือเกลือแค่นั้นแหละ
<chuckles>
นอกนั้นเชือกมัดก็
เชือก
เชือกย่านางเต็มไปหมด
อา เออเศรษฐกิจพอเพียงของแท้เลยแม่
ขาย อืม ขายเหนียวห่อกล้วยเป็นอาชีพเสริมเลยตอนเรียนหนังสือ
แบกไปในกระเป๋านักเรียนด้วย
เด็กในกระเป๋านักเรียน
ไปขายที่กัญญาณีนะคะ
เรียนมี
นี่เด็กกัญญาณีนะคะ นางฟ้าเท่าไรนะ
นางฟ้านะนางฟ้า
นางฟ้ารุ่นไหนแล้วนะ ห้าเก้า
ห้าเก้า ก็ไปขายพอตอนเช้าเพื่อนรออยู่แล้ว
<chuckles>
เพื่อนรออยู่แล้วพอไปถึงก็ขายปุ๊บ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 หมดก่อนเก้าแถว
เพราะว่าเพื่อนก็ รีบ ๆ ตอนเช้าไม่ ไม่ได้กินมื้อเช้ามา
เออ
อา วิน ๆ ทั้งคู่
แต่แม่ก็ไม่อายหรอกเพราะว่าสักเดี๋ยวเพื่อนก็มาขอช่วย อ่า ขอดูเลขเธอหน่อยขอดูการบ้านเธอหน่อย
ขอดูการบ้านหน่อย <chuckles> ค่ะ ไปสอบได้ที่ หนึ่ง ค่ะ
เอ่อวาดรูปให้หน่อย
เออ
พอเรียนคหกรรม อันนี้ฉันเย็บไม่เป็นเธอเย็บให้หน่อย
<chuckles>
ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงนั้น
เออ
ก็เลย เป็นแม่ค้าขายเหนียวห่อกล้วยทุกวันก็ไม่ได้อายใคร
อืม
ทำเพื่อพ่อแม่
อืม อืม ไอ้ อ๋อ ฝีมือ ระดับลูกชาวสวน แม่ค้าเหนียวห่อกล้วยเก่า
อ่า
สวยงามค่ะ
มันก็พากลับบ้านสบายสบาย
โอ้โฮ เออ นะ เออ เมื่อกี้ลูกจะแบกทั้งพวงนั่นน่ะ
เออ นั่นน่ะเธอลูกครูล่ะ
<chuckles> ลูกครูไง
เธอลูกครูแต่เธอทำไม่เป็น
<laughs> หนูไม่ใช่ลูกชาวสวนไง
ฉันลูกชาวนาชาวสวนเธอลูกครูไง
เออ สวยงามค่ะ